สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดียามเช้าจากจังหวัดชุมพรครับ วันนี้เดินทางมา <laughs> เมื่อคืนนอนพักที่ชุมพรนะครับเมื่อคืนนี้เดินทางเมื่อวานเดินทางจากเขื่อนเชี่ยวหลาน แล้วก็มาค่ำ มาค่ำพอดีอยู่แถวหลังสวนชุมพรนะฮะก็เลย พักผ่อนเพราะว่าเจ๊ปิ๋ว จะขับรถตอนกลางคืนไม่ไม่เก่งครับขับรถตอนกลางคืนตามองไม่เห็น นะแต่ในวันนี้ก็เช้านี้จะมาสรุป มาเล่าถึงทริปการเที่ยว นะครับการเที่ยวเยี่ยมเยียนครอบครัวของพ่อแม่นะครับแล้วก็ ทริปการมาเยี่ยมพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มด้วยนะครับ นะก็เริ่มต้นจากวันที่ยี่สิบสาม มกราคมนะครับวันที่ยี่สิบสามเราเดินทางมาจาก คอกควายซันดาฟาร์ม นะฮะออกเดินทางมา ถึง อำเภอสวีนะครับเจ๊ปิวขับรถรวดเดียวเลยนะครับหกร้อย หกร้อยกว่ากิโล จาก คอกควายซันดาฟาร์มมาถึงสวีเนี่ยหกร้อยกว่ากิโลนะครับเดินทางมาแล้วก็เรามานอน แวะพักนอนที่โรงแรมกรีน โรงแรมกรีนที่อำเภอสวี จังหวัดชุมพรเช้าขึ้นมาวันที่ยี่สิบสี่ เราก็เดินทางไป บ้าน ครอบครัวนะครับบ้านครอบครัวพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์ม ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับอำเภอพุนพินนะครับอำเภอพุนพิน ไปบ้านพี่ดิเลกนะครับก็ ไป ทานข้าวเที่ยงกันที่บ้านพี่ดิเลก ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับจาก ครอบครัวพี่ดิเลกครอบครัวน้องเจ้าสอน พี่เนียมโคตรประโคนน้องเบสแล้วก็พี่ โคแพะนะครับโคแพะก็มา มากินข้าวด้วยกันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็ได้ไป ไปเห็นเจ้าเพิ่มโชคนะครับเห็นเจ้าเพิ่มโชค วันนั้นพอทานข้าวอะไรเสร็จก็นั่งสนทนากันอยู่สักพักหนึ่งก็ เดินทางต่อไปจังหวัดกระบี่นะครับไปหาพ่อแม่ที่จังหวัดกระบี่ เราไปนอนพักที่บ้าน บ้านพ่อกับบ้านบ้านพ่อนะครับสามคืน สามคืน ก็ได้ เที่ยวนี้นะครับเที่ยวนี้มาหาแม่ก็ สุขภาพแม่ก็ไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่นะครับเที่ยวนี้รู้สึกว่าท่าน จะ มีปัญหาเรื่องเลือดนะครับแม่มีแม่แม่ป่วยเป็นเป็นโรคเลือดอยู่แล้วนะครับเป็นเกี่ยวกับ มีเชื้อ นะครับมีเชื้อมะเร็งในเม็ดเลือดนะ ก็ ร่างกายก็ผลิตเลือดได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ แต่ช่วงไหนถ้าร่างกายผลิตเลือดได้ดีแม่ก็จะสดชื่นแต่ช่วงที่ผมไปนี้ ก็สังเกตว่าแม่มีอาการสดชื่นขึ้นเยอะจากอาการบอกเล่าของน้องสาวนะครับ มีว่ามีอาการสดชื่นขึ้นเยอะ นะก็ไปพักกับแม่ได้สามคืนวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบเจ็ดก็ออกเดินทางมางานประกวดควายที่เขื่อนเชี่ยวหลาน นะครับมางานประกวดต่อก็ มาให้กำลังใจ เจ้าเพิ่มโชคมาให้กำลังใจคนเลี้ยงเจ้าเพิ่มโชคคือครอบครัว ครอบครัวพี่ดิเลกเนาะ ซึ่งก็บรรยากาศก็สุดยอดนะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีมากๆนะครับ การจัดงานซึ่งเป็นครั้งแรกก็จริงอยู่ นะครับเป็นครั้งแรกของจังหวัดสุราษฎร์แต่ แต่จัดงานได้ เยี่ยมมากครับขอชื่นชมจากใจแล้วก็ขอขอบคุณในนามของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายคนหนึ่งนะครับจากใจนะครับขอขอบคุณ ทีมงานคณะกรรมการผู้จัดงานซึ่ง จัดได้ประทับใจได้ดีมากผมถือว่าเป็นการเบิกเปิดฤกษ์ที่ดีนะครับซึ่งเมื่อก่อนก็อาจจะมีการจัดที่ ที่กระบี่บ้างแล้วหรือว่าที่ภูเก็ตก็มีการจัดอยู่นะครับแต่ก็ สุราษฎร์เองยังไม่เคยได้จัดเลยนะครับซึ่งสุราษฎร์เนี่ยเป็นเป็น ถือว่าเป็นศูนย์กลางก็ว่าได้ของภาคใต้นะครับซึ่งภูเก็ตมาได้กระบี่มาได้นครตรังอะไรขึ้นมาได้ นะครับ ก็เที่ยวนี้ก็ จากสถิติการพูดคุยนะครับการสอบถามท่านที่เคยจัดงานนะครับทางใต้ก็บอกว่า หรือสอบถามท่านที่เคยไปร่วมงานประกวดควายทางใต้เนาะ ก็ต่างก็บอกว่าเที่ยวนี้ ประชากรควาย คนอะไรต่างๆมาเยอะมากนะครับมาเยอะมากมาชื่นชมควายและควายใหญ่ๆก็มาเยอะนะครับซึ่ง ฟาร์มใหญ่ๆจากภาคกลางจากปากช่องจากอีสาน นะจากอุทัยธานี จากเพชรบุรีนะครับมี ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนะแต่อย่างผู้ใหญ่แคทก็พาเจ้าเพชรสยามมาจากนนทรีฟาร์มเขาก็พาเจ้าคิงคองมา เสี่ยโก้ก็พาเจ้าโก้เมืองเพชรมานะครับ แล้วก็มีใครอีกมีกำนันบินบรบือ กำนันบินบรบือนี่พา ควายชื่ออะไรมาผมผมไม่ทราบครับผมลืมชื่อควายของกำนันบิน นะก็ถือว่า ควายระดับแนวหน้านะครับควายระดับแนวหน้าทั้งนั้นเลยมายืนโชว์ตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียอลังการมากครับผมเองได้เดินรอบงานเลยนะครับ สถานที่จัดงานไม่กว้างเท่าไหร่คนพิการอย่างผมเดินได้นะครับผมก็ได้เดินรอบงานเลยได้ได้ไปดูทุกเต็นท์เลยนะฮะได้ไปดูทุกเต็นท์ และโดยเฉพาะ พี่น้องทางใต้ตอนนี้เริ่มตื่นตัวกันนะครับเริ่มซื้อควายเข้ามาเลี้ยงกันเยอะมาก ทั้งนายกที่ของท่อมนะครับทั้ง คน ที่อะไรนะที่ผมนั่งคุยอยู่ด้วย อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับกาญจนดิษฐ์ซื้อคู่แม่ลูกมาสองล้านกว่านะครับ สองล้านกว่าสองล้านห้าหรือสองล้านสี่อะไรตรงนี้แหละครับ
โกยง
นะก็
โกหยอง
โอ้อะ
โกหยอง
อะไรนะ
โกหยอง
อ่าโกหยองที่อยู่พังงาอีกโกหยองก็ซื้อมาห้าล้าน นะซื้อควายมาเลี้ยงห้าล้านห้าล้านกว่าแล้ว นะโกหยองก็จะที่พังงาที่ เขาเท่าครับที่เขาเท่าพังงา ผม ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนใจเลี้ยงนะครับ เออก็ ทำให้ เอามาแจ้งเอาข่าวมาแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับว่าโอเคทริปท่องเที่ยววันนี้ก็จบลงด้วยด้วยดี happy ending แล้วก็ได้นำข่าวการเลี้ยงควายของพี่น้องปักษ์ใต้พี่น้องครับถ้าพี่น้องปักษ์ใต้เริ่มเลี้ยงควายพี่น้องทางอีสานทางภาคกลาง ทางภาคเหนือนะครับ ผลิตควายดีๆมาเลยครับ คนปักษ์ใต้ถ้าเราได้เลี้ยงเลี้ยง ลงได้เลี้ยงสัตว์ประเภทอะไรแล้วก็ชอบที่จะเอาแบบสุดยอดมาทั้งนั้นนะครับ สุดยอดมาทั้งนั้นเพราะว่าเขาเองคนทางปักษ์ใต้นี่เลี้ยงได้ไม่เยอะนะครับเลี้ยงควายไม่ไม่เหมือนทางภาคอีสานภาคเหนือเราเขาจะเลี้ยงได้มีขีดจำกัดนะฮะเขาจะเลี้ยงได้แค่ ไม่เกินสิบตัวสามตัวห้าตัวสิบตัวอะไรประมาณนี้ครับเขาจะเอาสะดวกว่าเขาจะเอาแบบเลี้ยงเอาให้ดีได้ดีว่านะครับแพงไม่ว่าแต่ขอให้ได้ดีแพงไม่ว่าขอให้สวยนะประเภทนี้นะครับ ทางภาคใต้จะเป็นอย่างนั้น เราผลิตควายสวยๆนะครับมาไว้ ป้อนให้กับคนใต้คนภาคใต้นะฮะมีกำลังใจเราจะเห็นอย่างนี้ก็ทำให้มีกำลังใจพัฒนาต่อนะถ้ามัน นิยมเลี้ยงควบคุมไปทั่วประเทศตอนนี้ มีภาคเหนือเต็มพื้นที่กำลังบูมมากภาคอีสานเต็มมานานแล้วภาคกลาง มีมานานแล้ว ภาคใต้กำลังเริ่ม กำลังเริ่มแล้วเริ่มแรงด้วยนะครับภาคเหนือกับภาคใต้ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วเริ่มแบบ แรงแรงแรง นะฮะ ภาคเหนือยังดีหน่อยตรงที่ว่า มี หมอผสมเทียมเยอะ นะแต่ภาคใต้นี้หมอผสมเทียมน้อยจังเลยนะครับน้อยจังเลย ผมเองก็ได้ไปสัมผัสกับ บรรยากาศการผสมเทียมของพี่น้องชาวใต้ได้สัมผัสพูดคุยนะครับ อืมพี่น้องเล่าให้ฟังว่าหมอแต่ละพื้นที่มันน้อยมากแต่ละอำเภอน้อยมากแล้วก็ ค่อนข้างจะมีประชากรวัวเยอะ หมอก็ไปมุ่งมุ่งผสมแต่วัวหมอก็ยังไม่ค่อยได้ได้ไม่มีประสบการณ์เรื่องผสมเทียมควาย นะแต่ก็ นะ ก็น่าจะ น่าจะฟื้น ตื่นตัวพอๆกับเกษตรกรนั่นแหละครับนะนะก็จะน่าจะพอมีนะส่วนผมผมเองนี่ก็มีลูกศิษย์อยู่สุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ที่น้องเดี่ยวนะครับที่อยู่ แถวแถวกองบินนะคนนี้ก็เป็นมีฝีมือเก่งกาจนะครับแล้วก็น้อง มีคนหนึ่งลูกศิษย์สาวน้องเอมมี่อยู่ตะกัวป่านะครับเอมมี่ก็มีผลงานออก อ่ามีผลงานตั้งท้องหลายแม่แล้วนะครับเอมมี่ก็มีฝีมือเก่งกาจเรื่องการผสมควายนะครับถ้าพี่น้องอยู่ฝั่งปากใต้อยู่ใกล้เคียงนะจะใช้บริการก็ ถามมาก็ได้นะครับเบอร์โทรผมไม่ได้มีข้อมูลอยู่ในมือแต่ต้องหาในเบอร์ในในโทรศัพท์นะสำหรับ น้องเดี่ยวที่ กองบินเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็น้องที่สุราที่พังงาก็มีที่ตะกัวป่าน้องเอมมี่นะครับส่วนภาคพื้นจังหวัดอื่น ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีลูกศิษย์ที่ ที่สอนนะครับ ก็ฝาก ฝากให้พี่น้องชาวควายนะครับเล่าสู่ให้พี่น้องชาวคนเลี้ยงควายฟังนะครับว่าเรามุ่งมั่นเลี้ยงควายสวยงามนะครับควายทางภาคใต้เขายังไปซื้อตัวละล้านสองล้านมาเลี้ยง นะฮะยังยังมีซื้อกันต่อเนื่องเลยเนี่ยที่งานเนี่ยครับส่งมอบกันตัวละสองแสนตัวละสามแสนห้าแสนโอ้โหส่งมอบกันเหมือนกับขนมอันละสิบบาทยี่สิบบาทเลยพี่น้อง <laughs> ดีใจนะครับดีใจเห็นแล้วก็ดีใจ ผมเองก็ยังตอนนี้เดินทางนะครับเดินทางยังไม่ถึงบ้าน กำลังอยู่ในระหว่างเดินจังหวัดชุมพรเดี๋ยวผมจะต้องไป ปฏิบัติงานต่อเป็นที่จังหวัดนครปฐมนะครับก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวแวะตรวจท้อง ควายให้กับลูกศิษย์ที่ นครชัยศรีนะครับฟาร์มเสี่ยมนตรีก่อนหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะเข้า เข้าบ้านพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถึงบ้านพรุ่งนี้ถึงคอกควายนะก็เอาเล่าบรรยากาศเก็บตกนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวทั้งหมดเจ็ดวันมาให้พี่น้องได้รับทราบกันครับสวัสดีครับ